คุณพยอมและคุณบุญรอด จันทรบัญชร เคยทำธุรกิจของตัวเอง แต่ไม่เคยมีรายรับพอกับรายจ่ายเลย จนได้พบทางสว่างจากธุรกิจ Joy and Coin ซึ่งตัดสินใจทำถึง 3 ศูนย์ธุรกิจโดยที่ไม่มีเงินเลย แต่ก็ไม่ย่อท้อกลับทำธุรกิจด้วยความศรัทธาในคุณภาพของสินค้า ไม่นานท่านทั้งสองก็ประสบความสำเร็จ จนมีความมั่นคงเรื่องรายได้อย่างไร้ขีดจำกัด มีอิสรภาพและได้ท่องเที่ยวต่างประเทศทุกๆปี โดยตั้งมั่นว่า ต้องขยัน มุ่งมั่น พัฒนาเพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้า